ไหน จะกินหัวก่อน จะกินทายาก่อน ก็ขอสวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ รอบเย็นนะคะ คุณยายก็เป็นพยาบาลเช่นเคยนะคะ อาบน้ำนะคะ ขัดขาให้แม่วารีเรียบร้อย ก็จะทายานะคะ ทายาให้น้องช้าง แล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ อาบน้ำอย่างเรียบร้อยสวยงาม ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ คุณพยาบาลจำเป็นนะคะ คุณตาไม่อยู่เช่นเคยนะคะ ทุกวัน คุณตาก็หนีเที่ยวอีกแล้วนะคะ คุณตาหนีเที่ยว คุณยายก็อยู่คนเดียวนะคะ นี่น้ำเกลือจ้า อันนี้ยาเหลืองนะคะ ก็จะทาขาแม่วารีนะคะ มาบิดๆ ขาแม่วารีนะคะ ที่ฉี่นะคะ ฉี่ราดนะคะ ก็จะเปื่อยนะคะ บิดๆ อะ ทำอะไรลูก อย่าเดิน ยัง ยัง ทายาก่อน ทายาก่อนนะคะ ล้างก่อนนะคะ ล้าง ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ทำความสะอาดนะคะ ตรงที่ฉี่นะคะ ฉี่โดนนะคะ ก็จะกรดในฉี่ก็ที่กินยาก็จะไปกัดเล็บนะคะ กัดเล็บน้องนะคะ นี่ บิดๆ เอ้ย นี่ เล็บ เอาหนีไปไหนแล้วลูก ให้คุณหมอทายาก่อน เดี๋ยวคุณหมอทายาก่อนนะคะ อุ้ย ตรงนี้นะ โอเค คุณพยาบาลนะคะ จะทายานะคะ
เขายกหางทำไม
เขายกอย่างนั้นแหละ ขาหนูนะลูก ขา ขาออกแล้ว ขาให้ออกก่อน แม่จะทายา
เอา เขายกขาให้
เขายกขาให้ทา
ยกขาให้ เอา ทาก่อน ทาก่อน
ยกขาให้ทา โอ้ ยกขาให้ทา โอ้ ขอบใจมากๆ เลยลูก
ทาก่อน หรือว่าความจริงแล้วจะยกขาจะเตะ
<laughs> ยกขาจะเตะแม่หรือยังไง ไม่เตะนะคะ วารีใจดีนะคะ วารีใจดี ไม่เตะนะคะ ไม่เตะคุณแม่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกวันนะคะ คุณตาไม่อยู่ ยายก็จะทำแทนนะคะ ก็แล้วคนถ่ายคลิปของยายนะคะ ก็สติไม่ค่อยเต็มนะคะ มีแมงภู่ด้วยนะ แมงภู่
มันจะตอด แมงภู่จะตอด กองสั่นเลย
แมงภู่จะตอดนะคะ ก็ชีวิตประจำวันของเยอะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกวันนี้นะคะ ไม่มีคลิปน่ารักน่ารักให้ดูเลย เพราะยายไม่ค่อยจะสบายนะคะ สุขภาพร่างกายไม่ค่อยเอื้ออำนวย เสร็จแล้วนะคะ ทายา เดี๋ยวก็จะพาสาวๆ นะคะ ไปพักผ่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆ ท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ สั้น รับกัน
โอ้
ทายาเสร็จแล้วนะคะ สาวๆเตรียมตัวนะคะ ที่จะไปพักผ่อนอาบน้ำเรียบร้อย ตอนนี้ก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สาวๆของยายจะไปพักผ่อนนะคะ จะได้ อยู่อย่างสบายๆนะคะ ไม่ค่อยได้ออกไปเลยเพราะตาไม่อยู่นะคะ จะเอาไปตอนกลางวันไม่ได้นะคะ ตามีงานนะคะ มีงานรับจ้างนะคะ มูลนิธิมาจ้างให้ไปขึ้นสับปะรดให้ค่ะมาให้น้องช้างทาน เราก็จะได้มีสับปะรดทานด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่มอบสับปะรดให้นะคะ แม่วารีนะคะ จะแกะโซ่แล้วนะคะ จะไปไหนนะคะ อยากไปแล้วนะคะ แม่คำแก้วก็อยากไป อยากไปแล้ว อยากไปพักผ่อนมากๆเลยนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะจะกระวนกระวายนะคะ กระวนกระวาย <laughs> ความสุขนะคะยายมีความสุขมากๆเลย ที่เห็นเขากินอิ่มนอนหลับนะคะ มีความสุข จะหนักใจกับเชือกนี้นะคะ นิดนึงนะคะว่าที่เขาเป็นนิ่วนะคะ ไม่รู้จะหายไหมนะคะ หมอไม่ confirm นะคะแต่หมอก็บอกว่าละลายดีนะคะ ฉี่ที่ออกมาก็มีนิ่วออกมาเยอะนะคะ เป็นกรดนะคะ ปีที่กระกัดนะคะออกมาที่น้ำฉี่นะคะ ก็ ภาวนานะคะ ให้หายไวๆลูกสาวคนสวยของแม่นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับคลิปใหม่ๆนะคะ ของแม่คำแก้วด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้คุณยายก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ จะพาสาวๆไปพักผ่อนนะคะ เพราะอยากไป อยากไปมากแล้ว เพราะว่าเวลาขณะนี้ก็ 18 นาฬิกาแล้วนะคะ อยากไปพักผ่อน เดี๋ยวจะพาสาวๆไปพักผ่อนก่อนค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะร่ำร่ำรวยๆจ้า สวัสดีนะคะ